ดีครับเพื่อนสมาชิกครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมได้มีโอกาสไปสัมมนา กลุ่ม สภาเกษตรกรจังหวัดศรีสะเกษนะครับนำโดยหัวหน้าตั๊กนะครับ พิชามนแซ่จึงครับ เสวนาเรื่อง เกษตรอินทรีย์เกษตรอินทรีย์วิถีศรีสะเกษนะครับผมเดี๋ยวเพื่อนๆตามชมในคลิปได้เลยนะครับ
ขอสวัสดีท่านผู้ชมนะคะโครงการที่เรา ร่วมโครงการกันในส่วนของสภาเกษตรกรนี่เป็นองค์กรเชื่อมโยงนะคะ เชื่อมโยงเชื่อมประสานให้เกษตรกรได้เข้าถึงโครงการวิจัย ซึ่งโครงการนี้เป็นโครงการวิจัย ข้าวอินทรีย์และพืชหลังนาอินทรีย์ เชิงพื้นที่นะคะจังหวัดศรีสะเกษก็เป็นหนึ่งในห้า เอส อี กลางนะคะที่เราได้มีโอกาสถูกคัดเลือกนะคะในส่วนของ กลุ่มที่ทำข้าวอินทรีย์นะคะ วันนี้นะคะในวันนี้จะเป็นการ ต่อยอดนะคะต่อยอดขยายผลการ วิจัยโครงการวิจัยของเราซึ่งผ่านไปสิบแปดเดือนแล้วแปดเดือนแล้วผ่านไปแล้วทีนี้ในส่วน ภาวะ หลายๆอย่างที่เรายังจะต้องพัฒนาต่อนะคะก็คือเรื่องของ จุดที่มีปัญหานะคะก็คือ การพัฒนาผลิตภัณฑ์แล้วตลาดเราไม่มีนะคะ บางตัวเราไม่มีนะคะ เราก็เลยมาถอดบทเรียนในวันนี้เพื่อที่จะ สร้างความยั่งยืนอย่างเกื้อกูลในแปลงเกษตรอินทรีย์ของเรานะคะ ในวันนี้นะคะเราเรามีภาคีที่มาร่วมนะคะภาคีที่มาร่วมซึ่งเป็นภาคีที่จะ เชื่อมโยงในเรื่องของงานวิจัยเราให้เกิดความยั่งยืนนะคะก็คือกรมปศุสัตว์นะคะนี่อันนี้เป็นถั่วเหลืองอินทรีย์นะคะอยู่ในแปลงอินทรีย์ที่เราปลูกพืชหลังนา
อืม
ตามโครงการวิจัยเรานะคะ
อืม
นี่เราก็จะมาทำเป็นอาหารสัตว์
อ๋อเราไม่ต้องแกะเออใช่ไหม
ไม่ต้องแกะค่ะเพราะว่าเปลือกก็มีประโยชน์ค่ะ
อืม
อ๋ออ๋ออ๋อ
เปลือกก็มีประโยชน์
มาถึงตัวนี้กบ
โอเค
ถึงตัวนี้ด้วยครับ อันนี้คือเศษ
ครับ
กับข้าว
อาหารเหลือจากกับข้าวเราพวกปลา
ครับผม ครับผม
เราก็จะนำเข้ามา ผสมเป็นอาหารสัตว์ครับเป็นตัวนี้ด้วย
ครับ
อ๋อ
นะครับ จะออกมาเป็นเม็ด
อ๋ออู้
ครับ
ครับผม
อู้
ครับ
ใช่ครับ
เราจะขึ้นรูปเป็นเม็ด
อืม
สักพักครับ
อืม
ด้วยเครื่องไหนพี่
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดินเครื่องให้ดูเนาะ
โอ้
อ๋อ
เดินเครื่องให้หน่อยเนาะ
ครับครับ
ครับผม
อันนี้ เอาปลาลงก่อนนะครับ อันนี้บดกับพวกอาหารนะครับเนี่ยกับพวกอาหารพวกพวกปลาเศษปลา นะครับจากปลาเป็นชิ้นๆออกไปแล้วครับ
อืม
ขอแตงกวาหน่อยแตงกวา อันนี้เป็นการย่อยย่อยวัตถุดิบให้มันเล็กลง
ครับ
เพื่อที่จะขึ้นรูปถ้างั้นเราจะขึ้นรูปไม่ได้ครับ
อืม
เนี่ยครับ
อ๋อย่อยก่อนค่อยไปขึ้นลูกทีหลังใช่ไหมพี่
อ่า แล้วนี่เราย่อยย่อยให้มันเล็กลงค่อยขึ้นรูปทีหลังครับ
อ๋ออ๋อ
การขึ้นรูปทีหลังเนี่ยมันจะมีแม้กระทั่งเรื่องของมันสำปะหลังหยิบมันสำปะหลังมา
อ๋อฮะ
มันสำปะหลังมาครับ เอ่อ
ลองลองข้าวโพดบดที่เป็นยังไง
อันนี้คือเราเราย่อยก่อนย่อยก่อนที่จะขึ้นรูปครับ เอ่อเอา ลำเอานี่เห็ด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  นี่ครับ อันนี้คือก้นเห็ดเมื่อกี้ที่บอกว่าทิ้งครับ
อ่าฮะ
อ่าไม่ได้ทิ้งนะครับ นะครับ อันนี้ก็คือเป็นการต่อยอด ต่อยอดผลผลิตในแปลงเกษตรกรที่ที่ที่ เมื่อก่อนที่เขาบอกว่าทำแล้วจะไปขายไหน
อืม
อ่า ทำทำแล้วจะไปขายที่ไหนเรารีไซเคิลกลับมาใช้ได้แล้วก็สามารถสร้างอาชีพใหม่ได้ให้เกษตรกรอีกคือการเลี้ยงสัตว์
อืม
ต่อจากการเลี้ยงสัตว์เนี่ยชุมชนก็บอกว่าจะไปขายไก่ที่ไหนชุมชนเราบริโภคไก่อยู่แล้วใช่ไหมครับฉะนั้นเราก็เปลี่ยนทิศทางการซื้อขายเนี่ยให้มาซื้อขายไก่ในชุมชนเราเองมันก็เกิดเศรษฐกิจรายได้ขึ้นในชุมชนของเราเองครับ อันนี้เป็นการกระบวนการที่วัตถุดิบธรรมชาติที่มีอยู่รอบตัวเราครับเอากลับมานะครับนะครับ
อันนี้คือพอเราขึ้นรูปเสร็จก็มันจะเป็นอย่างนี้พี่
ครับใช่ถ้าพอขึ้นรูปเสร็จก็จะเป็นอย่างนี้เหมือนกันครับ ครับ วัตถุดิบทุกอย่างก็ยังเป็นอย่างนี้แล้วก็เป็นธาตุอาหารให้ไม่ว่าจะเป็นเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ก็ได้ครับ
อ๋อ
ครับ ครับเลี้ยงปลาก็ได้อันนี้ก็ย่อยลงไปอีก จากสภาพที่เป็นเอาข้าวโพดมาเลยแกน เอาตรงหัวแหละตรงหัวตรงหัวมาเลย พาพาบือเนี่ย พาบือเอามีดพาบือตับเนี่ยครับอันนี้ข้าวโพดเป็นรูปเราก็ไม่ต้องเอาออกครับ อ่าเราไม่ต้อง
เราไม่ต้องเป็นข้าวโพดแห้งไงพี่เอาอย่างนี้เลยได้เลย
ครับ ไม่ต้องแกะครับ
โอ้พี่ไปสั่งเขาแกะเลย
ไม่ต้องแกะครับเนี่ยเห็นไหมครับ
เออ
มันเพิ่มปริมาณกากในตัวครับอันนี้ก็ฟักทองฮะ
อ้าวมีฟักทองอ้าวเฮ้ย เฮ้ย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 
อันนี้มันติดครับมันลงไปเยอะ
เอาเอาเอา เอาพี่พี่เอา
คือเราก็ไม่
แสดงว่าชิ้นใหญ่ไปนะพี่เนาะ
ชิ้นใหญ่ไปครับชิ้นใหญ่ไปแรง
แล้วถ้าเราทำอาหารส่งให้กับ กลุ่มของเราเนี่ยเครื่องแค่นี้มันจะพอเหรอผิดพอเหรอพี่
อ๋อนี่แหละปัญหาของเราคือเราต้องการที่จะแรงสนับสนุนจาก ครับเพื่อที่จะมองเห็นก่อนครับ อันนี้เป็นการสาธิตให้ให้มองเห็นภาพ คือกลุ่มเราจะมีหน้าที่แยกหน้าที่การผลิตคนผลิตก็ผลิตคนแปรรูปก็แปรรูปคนเอาไปใช้ก็ไปใช้นะครับ แต่เราเราต้องทำในรูปกลุ่ม ทีนี้เมื่อก่อนผมใช้เนี่ยเครื่องเนี่ยมันจะเดินหน้าอย่างเดียวพอติดผมต้องมาดับเครื่องแล้วก็หมุนใหม่ผมก็เลยคิดระบบใหม่คือเดินหน้าถอยหลังได้
เนี่ยครับเป็นผลิตภัณฑ์เห็ดแปรรูปจากกลุ่มเราครับผม
ทำสดๆค่ะ
แปรรูปอีกอีกอีกหลายส่วนครับผมก็จะมีเห็ด snack นะครับผมมีลูกชิ้นเห็ดนะครับ
ใน ในในในอีกส่วนหนึ่งท่านไพฑูรย์เชิญทางนี้หน่อยครับ มามานิดนึงต่อนิดนึง ให้ครบ อ่าทางนี้ท่านท่าน
เรามารู้จักทีมงานเขาเรียกว่า ทีมงานส่งเสริมนะครับส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกรซึ่งเตรียมพร้อมเกษตรกรให้เข้าไปสู่โครงการเกษตรอินทรีย์วิถีศรีสะเกษมารู้จักหน้าตาของทีมงานส่งเสริมแต่เดิมเนี่ยเรียกทีมว่าสี่ปราชญ์ณณปัจจุบันเนี่ยมากกว่าสี่ปราชญ์แล้วนะครับก็เลยกลายเป็นทีมงานส่งเสริมเกษตรกรนะครับเดี๋ยวท่านพิเชษแนะนำนะครับว่ามีใครบ้างครับ
หัวหน้าเชิญเข้ามาต่อเลย สรุปไปเลย
ครับสวัสดีครับผมไพฑูรย์ฝางคำนะครับก็อยู่ที่ผักไหมห้วยทับทันนะครับ
คุณพ่อทำนองเข้ามา
ของผมก็ ดูแลในเรื่องของงานส่งเสริมและพัฒนาด้านข้าวครับผม ครับข้าวอินทรีย์ครับ
ครับผมวีระชัยศรีสดนะครับ เจ้าของวีระฟาร์มตอนนี้ผมรับผิดชอบด้านประมงนะครับทำปลาอินทรีย์แล้วก็ ปลาที่ ที่เหลือเหลือจากการขายหรือมีการนอกการตายก็จะเอามาทำปุ๋ยให้ท่านพิเชษ มาเป็นเป็นคนจัดการในเรื่องนี้นะครับเชิญท่านปาเลย
ครับ ผมก็นายวสุพลยาศรีครับ ไอ ได้รับการมอบหมายจากท่าน พ่อดาบวิชัยให้เป็นปราชญ์คนหนึ่งในทีมงานครับผมก็มีหน้าที่ ดูแลทีมงานหลายๆอย่างครับคือจะเก่งเรื่องประชาสัมพันธ์ พรรคพวกหมายถึงว่า คือคือ ทำให้ทีมงานกว้างกว้างไกลไปกว่านี้ครับคือจะเดินหน้าในเรื่อง เชื่อมโยงเครือข่ายครับผม
สวัสดีค่ะ เป็นน้องใหม่ของป่านะคะ ได้รับตำแหน่งเป็นรองอธิการเนาะของมหาวิทยาลัยธรรมชาติ ก็ได้ตำแหน่งเป็นประชาสัมพันธ์ ของมหาวิทยาลัย แล้วก็ อะไรนะคะ ท่านอธิการ <laughs> ลืมตำแหน่งตัวเองเยอะมาก <laughs> ได้รับเยอะมากตำแหน่ง อ่าเป็นผู้ประสานงานค่ะ เป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดในทีม เพราะว่าเพราะว่าคนเดียวค่ะ เป็นผู้หญิงคนเดียว <laughs> ค่ะ ก็ยินดีรับใช้ค่ะ
ครับ ผมนายทำนองหทัยสงฆ์ครับ ประธานกลุ่มเครือข่ายเกษตรอินทรีย์วิถีศรีสะเกษ ทำหน้าที่ ดูแลกลุ่มเครือข่ายทั้งจังหวัดนะครับได้รับรองมาตรฐาน สากล มาตรฐาน อี ยู และ เอ็น โอ พี นะครับ มีใบรับรองอยู่ที่ ห้าสิบ สามร้อยห้าสิบ ห้าสิบสอง ราย พื้นที่ ห้าพัน ห้าร้อยเก้าสิบสี่ ไร่ทั้งหมดนะครับ ที่ได้รับรองมาตรฐานสากลนะครับ
ครับสวัสดีครับผมกบร้อยครับผมในส่วนของผมเนี่ยก็จะทำหน้าที่เชื่อมโยงเครือข่ายภาคีนะครับก็คอยประสานงานกับ พี่ๆนะครับทุกๆด้านนะครับและอีกส่วนหนึ่งนะครับในในในบริบทงานของผมก็คือทำหน้าที่ในในด้านฝ่ายการตลาดนั่นก็คือศรีสะเกษกรีนช็อปที่จะเป็นหน้าต่างนะครับให้พ่อแม่พี่น้องที่ มีหัวใจอินทรีย์นะครับตรงนั้นนะครับ ก็ ขอบคุณครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมดิฉันนางสาวพิชามนแซ่จึงหัวหน้าสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดศรีสะเกษนะคะเป็นอ องค์กรที่เชื่อมโยงภาคีให้มาทำงานร่วมกันนะคะ โดย จะทำหน้าที่หนุนเสริมในส่วนที่เกษตรกรหรือกลุ่มเครือข่ายเราต้องการนะคะ ประสานเชื่อมโยงหน่วยงานราชการหน่วยงานภาครัฐตลอดจนภาคเอกชนเข้ามาหนุนเสริมให้พี่น้องเรามีความเข้มแข็งและยั่งยืนอย่างวันนี้เราก็ทำงานกันวันหยุดนะคะค่ะสวัสดีค่ะ อ๋อค่ะวันนี้นะคะวันนี้เรา เรามาต่อยอดโครงการ วิจัยและพัฒนา ข้าวอินทรีย์และพืชหลังนา เชิงพื้นที่นะคะซึ่งจังหวัดศรีสะเกษเนี่ยเป็นหนึ่งในห้า กลุ่มของระดับประเทศนะคะได้รับโครงการในการพัฒนาในครั้งนี้นะคะซึ่งเราได้ไปสรุปบทเรียนนะคะ ในวันที่ สิบสอง สิบสาม ที่พิพิธภัณฑ์เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะคะแล้ววันนี้นะคะก็เป็นการถอดบทเรียนเพื่อ พัฒนาต่อยอดโครงการของเรานะคะในการแปรรูป พืชหลังนาให้เป็นอาหารสัตว์อาหารปลาอาหารเป็ดอาหารไก่นะคะ ซึ่งการทำงานครั้งนี้นะคะในโมเดลของเราก็คือเราต้องทำแบบ เกื้อกูลนะคะ คนเกื้อกูล พืชเกื้อกูล ภาคีเกื้อกูลทุกอย่างจะต้องเกื้อกูลกันแล้วเกิดความยั่งยืนแล้วก็เกิดจะเกิดเศรษฐกิจหมุนเวียนในชุมชนเราอย่างยั่งยืนค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
คือพวกเรานะครับ คือองค์กรเกษตรกร นะครับเพื่อเกษตรกรนะครับภารกิจของพวกเราทุกคนนะครับ มีหน้าที่นะครับสร้างรายได้ให้กับชุมชนสังคมและสิ่งแวดล้อมครับผมขอบคุณมากครับ
วันนี้ผมอยู่กับพ่อทำนอง ห่อไทยสงฆ์นะครับ ซึ่งเป็นประธานเกษตรอินทรีย์วิถีศรีสะเกษนะครับ อย่างที่เราได้ชมคลิปตั้งแต่ต้นเลยครับว่าโครงการดังกล่าวที่เกิดขึ้นในวันนี้เนี่ยมันมีวัตถุประสงค์หรือความเป็นมาอย่างไร ก็อยากจะให้พ่อทำนองได้ ได้บอกกล่าวให้กับท่านผู้ชมได้ทราบถึงวัตถุประสงค์และโครงการนิดนึงครับพ่อครับ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ผมทำนองหอไทยสงฆ์นะครับ ประธานกลุ่มเครือข่ายเกษตรอินทรีย์วิถีศรีสะเกษ นะครับ ผม เริ่มต้นนะครับ ก็มีทางคณะอาจารย์มหาวิทยาลัย ศิลปากรนครปฐมนะครับ ท่านได้รับ ร่วมเข้าโครงการกับ ทางรัฐบาลนะครับ จะทำการวิจัย ข้าวและพืชหลังนา นะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ วันนี้ก็ถือว่า เป็นปีที่สาม เราจะร่วมสรุป งานวิจัยของคณะท่าน อาจารย์นะครับ ได้ทำวิจัยมานะครับ เมื่อเดือนเดือนก่อนที่เราได้ไปร่วม แล้วก็ก็ยังไม่ได้สรุป ยังไม่ได้ข้อสรุปก็วันนี้เราก็เริ่มมา มาถอดบทเรียนอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ ครับผม ในวันนั้นนะครับก็มีทางคณะอาจารย์ได้ให้ ข้อมูลนะครับในเรื่องของการ นะครับ ทำข้าวและพืชหลังนานะครับหนึ่งก็เป็น ผู้ผลิต เกษตรกรเป็นผู้ผลิตสองนะครับเป็นผู้รวบรวม สามในการแปรรูปเพิ่มมูลค่านี่เรายังยังไม่มีหน่วยงานไหนที่จะมาช่วยนะครับ แต่เรื่องผลิตและรวบรวมเกษตรกรนี่ มีมีกำลังเพียงพอที่จะผลิตและรวบรวมได้นะครับ ทีนี้ท่านก็เน้นไปในเรื่องพืชเกษตรอินทรีย์นะครับ สู่ครัวโลกนะครับ การเจาะตลาดเราก็ยังไม่มีนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ที่เรายังยังขาดหน่วยงานที่จะต้อง มาช่วยสนับสนุน นะครับ ก็ คือที่ตามที่รายงานไปนะครับ แล้วก็ได้สรุปมา ห้าหกเจ็ดอย่างที่นำเรียนไปนะครับ จากวันที่เราไป สวน ผลิตภัณฑ์เกษตร เฉลิมพระเกียรติของพ่อหลวงเรานะครับ วันนี้ก็เรามาเริ่มถอดบทเรียนอีกครั้งนะครับ เพื่อจะทำพืชหลังนาให้เพิ่มมูลค่าได้อย่างไรนะครับ พืชหลังนาตอนนี้หลักๆก็มีอยู่ คือเม็ดปอเทืองนะครับเมล็ดปอเทืองนี่เป็นหลักอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกษตรกรท่านใดทำแล้วมีตลาด ให้ได้แน่นอนนะครับ อีกตัวที่สองก็คือ ถั่วเขียวพืชหลังนาตัวนี้ก็มีตลาดชัดเจนแน่นอนนะครับ มีการประกันราคาให้อย่าง อย่างที่เกษตรกรอย่างที่จะพอใจ แล้วก็อีกตัวที่สามก็คือ หอมหอมแดงเราก็จะเริ่มเปิดตัวอีกตัวใหม่นะครับในเดือนเมษายนนี้ต้องมีแน่นอนนะครับพืชหลังนาหลักๆมีสามตัวอยู่แล้วนะครับที่มีตลาดรองรับนะครับในอีกส่วนส่วนที่อีกหลายตัวยังไม่มีการรองรับดังนั้นวันนี้เราจะมาเริ่มถอดบทเรียนทั้งกลุ่มของเราทั้งยี่สิบสองอำเภอ ของจังหวัดศรีสะเกษนะครับก็คงจะมีการนำเรียนเพียงคร่าวๆแค่นี้ก่อนครับ